ราคาตัวนี้นะคะ 11,000 บาท
11,000 บาท
สุดยอดของความงงแล้วก็ประกอบยากมากจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้หลังจากที่หายไปประมาณอาทิตย์กว่าๆเพราะว่าอู้งานนะคะ บอกตรงๆ สิ่งที่เราจะรีวิวต่อไปนี้นะคะ ก็คือพูดไว้คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าเราจะมารีวิวตัวที่อยู่ในเรื่องของ Attack on Titan นะคะ ซึ่งก็คือ Levi Ackerman นั่นเอง
おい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 、待て待て。
ถามว่าทำไมต้องอู้ เพราะว่า ตัวที่เราจะรีวิวก็คือพี่ levi นะคะ ที่แบบมันประกอบยากมากเลยทุกคน คือถอดยากใส่ยากแล้วมันแบบเราไม่อยากไปแตะต้องมันอะเพราะว่าเราประกอบเสร็จแล้ว ตอนแรกกะว่าจะไม่ได้อัดคลิปหรือเปล่าแบบ ไม่อยากอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยขี้เกียจ ดูจากทรงแล้วน่าจะประกอบยาก ซึ่งมันประกอบยากจริงๆ แต่ว่าแบบมันไม่มีคลิปจะทำแล้วอะ
เออมันไม่มีคลิปจะทำแล้วอ่ะ
ช่องมันจะล้างอะไรอย่างเงี้ยเรากลายเป็นว่าเราก็จับ น้องเขามารีวิว แกะส่วนประกอบทุกอย่างออกแล้วเดี๋ยวเราค่อยพุทกลับเข้าไปใหม่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงขี้เกียจนะคะทำไมถึงแบบ ไม่ยอมทำสักที ก็เพราะว่า มันประกอบยากมากๆ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปดูรีวิวกันเต็มๆนะคะ ก็มาเมาท์มอยกันก่อนเหมือนเดิม ซึ่ง Attack on Titan นี่เป็นอะไรที่อีฉันไม่ได้คาดหวังกับการเก็บของสะสมเลย ตอนที่เรายังไม่ได้ดูอะพูดตรงๆเลยนะ คือรู้สึกว่าแบบ คงไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก แหม ก็ดูไปงั้นแหละ ไม่ต้องเสียตังค์
ไม่ต้องเสียตังค์
สรุป <laughs> เสียตังค์เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะไม่ใช่นะคะ ก็คือเสียตังค์หลายบาทอยู่ เป็นไงล่ะมึง <laughs> ก็ สะทกสะท้านกันไปพอสมควรนะคะสำหรับกระเป๋าตังค์คือเราแบบพอเราได้ main ใช่ปะเราได้ main คือ levi ackerman พอดูไปเรื่อยๆ อุ๊ย คนนี้แหละชอบมาก เราก็เลยไปหา research แบบไปเขาเรียกว่าอะไร ไปดูว่าเขามีของอะไรบ้าง อย่างแรกที่โดนเลย โดนตกเลยคือเนนโดรอยเนนน้องดอยอะเนนโดรอยเนนโดรอยนะคะ ก็คือรู้สึกว่าทำไมเรื่อง Attack on Titan เนี่ยเขาทำน้องดอยออกมาได้ดีจัง แบบมันน่ารักมากอะแล้วเราก็ดูไปเรื่อยๆ แล้วอิทธิลิสออกมาทั้งหมดอะที่อยากได้อะคือแม่งเป็นของหายากแล้วแม่งเป็นของแพงทั้งหมดเลยเว้ยท้อตั้งแต่เห็น checklist ตัวเองแล้วว่าแบบ นี่คือสิ่งที่ต้องจ่ายเหรออย่างเงี้ยแต่ก็ <laughs> ตอนนี้ก็พยายามเก็บตังค์อยู่นะคะ แล้วก็พยายามเก็บ checklist ของตัวเองไปให้ครบ เราจะได้เลิกบ่นกันสักที
Hi.
โอเค
ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ที่เราจะรีวิวนะคะ เป็น Levi Ackerman นะคะ เป็นของ Brave Act มาจากค่าย Sentinel อ่านถูกหรือเปล่า พูดถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ชื่อให้ ชื่อค่าย เป็นสเกล1:8 ก็คือแบบประมาณเนี้ย สเกลเดี๋ยวจะให้ดูกล่องกันเหมือนเดิมก่อน แต่ทีเนี้ยตัวกล่องมันจะไม่มีของข้างในแล้วนะ เพราะว่าเราแบบเอาออกมาหมดแล้ว แล้วมันยากมากที่จะใส่กลับเข้าไปในกล่องอะทุกคนเข้าใจใช่ปะ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวจะให้ดูกล่องเปล่าๆไปก่อนนะคะ นี่กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเอาออกมาประกอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านข้างนี่คือโอ้โหทุกคน
Oh my god! Wow!
<laughs> แค่ข้างกล่องแม่งก็หล่อแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะโอ้โห ตัวนี้คือแบบ ขึ้นหิ้งบูชา
おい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 、待て待て。
นี่นะคะ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนฝากล่องก็จะเป็นแบบนี้ กล่องเขาก็จะไซส์ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้เล็กมาก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป ก็ เก็บได้ง่ายๆ แต่ข้างๆคือหล่อมากจริงๆ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว หล่อมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูรีวิวส่วนองค์ประกอบต่างๆ detail ต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่เขามาให้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็อย่างแรกนะคะ ก็จะมีฐานมาให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานของเขา ก็จะมีน็อตยึดนะคะ นี่ก็เป็นฐานพลาสติกธรรมดา คือฐานเขาค่อนข้างที่จะแบบกินพื้นที่พอสมควรอะฐานมันแบบกว้างอะตัวต่อไปนะคะ ที่เป็นตัวประกอบเครื่อง3มิติ เครื่องเคลื่อนย้าย3มิติ เครื่องเคลื่อนย้าย เครื่องเคลื่อนที่3มิติ สักอย่าง <laughs> นี่นะคะ ก็จะมีมาให้2อันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เราจะติดไว้กับข้างๆของขาของ levi นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกัน เป็นพลาสติก แต่ว่าเขาทำสีออกมาค่อนข้างสวยเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีเดือยยึดนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ก็เป็นไว้ที่ติดข้างๆตัว น่าจะเป็นแบบ เนี่ย มันเหมือนเป็นแบบสลิงอะที่เวลาแบบปล่อยเชือกออกไป แล้วก็จะแบบฟืดเนี่ย ก็จะลากออกไปจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะติดอยู่แถวๆบริเวณเอวของ levi มีมาให้2อันเหมือนกันนะจ๊ะ เนี่ยไอชิ้นส่วนพวกนี้แหละคือตัวประกอบยากที่สุดเลย ประกอบยากมาก โอ้ย คู่มือก็ไม่มีให้ คือแบบเรานั่งงมแบบ ต้องไปดูรีวิวประกอบของคนอื่นอะคือ สุดยอดของความงงแล้วก็ประกอบยากมากจริงๆ ต่อไปนะคะ <laughs> ไม่รอช้านะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูตัวนี้กันเป็นดาบนะคะ 2 อัน ซึ่งดาบนี้ก็จะเสียบไว้ที่มือของ levi นะคะ ดาบก็พลาสติกเหมือนกันนะจ๊ะ detail ดีอยู่นะนี่เห็นไหม detail ก็โอเคนะนี่ ตรงนี้นะคะเป็นเครื่องยึดหลังเป็นแบบที่ยึดกับตัวท่อ3มิติอะทุกคน เดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูน่าจะเข้าใจ ส่วนตรงนี้ขออนุญาตไม่ถอดออกนะคะ เพราะว่า <laughs> มันถอดแล้วแบบถ้าตอนต่อกลับไปมันจะยากมากเลยอะก็เลยขอเก็บไว้แบบนี้แล้วกัน ตอนต่อกลับไปจะได้แบบไม่ยากมาก ไม่ต้องใช้ความพยายามเท่าไหร่ มีสายมาให้อีก2อันนะจ๊ะ อันนี้ไว้ประกอบตรงดาบนะคะ ตรงด้ามดาบ ทั้ง2อันเลยกับตัวเครื่องไอพ่นเนี่ยเราก็จะแบบประกอบชึบลงไปแล้วก็ติดไว้กับดาบ ก็เดี๋ยวมาประกอบให้ดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง สุดท้ายนะคะ พระเอกของเราขาดไม่ได้เลยจริงๆ นั่นก็คือ ทาดา levi นะคะ อันนี้ก็เป็นตัว Brave Act Ver 2B นะคะ ก็จะมาในชุดแบบ เสื้อแนบกล้ามเนื้อ Oh my god <laughs> คือหล่อมากไม่ไหวแล้ว
What the fuck?
อันนี้ก็คือคิดว่า อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้ตัวเนี้ยราคาแบบราคาพุ่งแรง คือราคาเขาแบบพุ่งไปไกลมากจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงราคากันทีหลังตอนท้ายๆคลิปแล้วกันนะคะ ว่าซื้อมาได้ราคาเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวก็จะให้ดูก่อนว่า นี่ เป็นยังไง นี่นะคะก็คือ levi ของเรา ทุกคนดูซิกแพคดิแพคอะซิกแพคเห็นไหม <laughs> นี่นะคะ รายละเอียดคือโหสุดยอดอะสุดยอดของความแบบความดีงาม อันนี้ดูผม มีลายผมด้วยอะ ให้ดูอีกที ทาดานี้รองเท้า ก็ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเท่านี้นะคะ ที่เราสามารถประกอบได้ เราไปประกอบกันเลย อาจจะใช้เวลานิดนึงในการประกอบ เดี๋ยวเราจะทำ time lapse ไว้ ประกอบเสร็จเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะจ๊ะ
2,000 years later.
ประกอบเสร็จแล้วนะคะ คือความนรกจริงๆนรกแตกจริงๆ คือการใส่สายพวกนี้ค่ะทุกคน ใส่ท่ออะ คือมันแบบต้องค่อยๆดันเข้าไป แล้วด้วยความที่มันเป็นสายยางใช่ไหมพอมันเป็นสายยางอะมันจะมีความแบบนุ่มนิ่มอะแล้วพอเราดันเข้ามาอย่างเงี้ย มันดันไม่เข้า แล้วทีเนี้ยนิ้วเราอะมันใหญ่เกินซอกอะเราต้องแบบค่อยๆแบบกระทึบกระทึบกระทึบเข้าไป อันเนี้ยคือแบบโอ้โหยากมาก ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะ ว่าตัวนี้นะคะ รายละเอียดเขาแบบเป็นยังไง คือถ้าให้เรื่องคะแนนความแบบ quality อะเอาไปเลยแบบเต็มไปเลยให้10ไปเลย คือสวยมาก รายละเอียดเขาดีมาก แม้กระทั่งแบบซอกเล็บอะซอกเล็บ levi เขายังทำสีเลยอะคือดีมากจริงๆนะคะ แล้วก็พวกแบบงานกางเกงเห็นปะ งานเสื้อผ้า คือเขาทำเหมือนแบบเหมือนเขาใส่เสื้อผ้าจริงๆอะ แล้วก็ดูตรงผมนะ มี undercut ด้วยนะ เห็นปะ โคตรดีเนี่ยเครื่อง3มิติอย่างเงี้ยเหมือนของจริงเลยอะคือทำแบบออกมาได้โคตรโคตรของโคตรดีเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะคะ ราคาตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นตัวที่อยู่ในติด top 2 top 3 top แรกเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่แบบราคาค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยณตอนนี้นะ คือหมายถึงว่าราคาที่แบบ resale กันขึ้นไปอะตัวนี้เราได้มาในราคา 8,000 บาท 8,000 บาทจริงๆค่ะ ตัวแค่นี้แหละค่ะ 8,000 บาท จริงๆแล้วนะคะ ถามว่าตัว รายละเอียดของเขาอ่ะ กับราคาแลกกันได้ไหม บอกเลยว่าแลกได้ คือยอมจ่ายจริงๆ จริงๆแล้วราคา original ของเขามันประมาณแบบ Brave Act ตัวเนี้ย ราคาน่าจะอยู่ราวๆ3,000 ถึง 5,000 3-4,000 อะไรเงี้ย น่าจะใช่ แต่ถ้าข้อมูลผิด ขอโทษจริงๆ ถ้าบอกราคา original ผิดอะราคา pre-order มัน ราคาขายมันอะถ้าเราบอกผิดยังไงก็ช่วยคอมเมนต์แก้ให้หน่อยนะคะ แต่ตัวนี้ราคาเขาโดน up ราคามาประมาณ 2 เท่า 3 เท่าแล้ว 9,000 ก็มี ล่าสุดไปเจอที่สะพานเหล็ก มือหนึ่ง ราคา 11,000 บาท สุดยอด ด้วยความดีงามของซิกแพคของเขาอะเราคิดว่านี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมราคามันสูง อันนี้คิดเองเออเองนะคะ ส่วนรายละเอียดก็อย่างที่บอกไปว่าเขาทำรายละเอียดได้โคตรดีเลยทุกคน ยิบย่อยจริงๆอะคือทั้งงานเสื้อผ้างานผมงานหน้าตา แล้วก็งานแบบอุปกรณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย คือเขาทำได้ค่อนข้างออกมาโอเคมากๆเลยนะคะ คือดูแล้วแบบ ดูแล้วแพงจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่เหมือนโมเดลทั่วไปที่เราเห็นแบบหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลย สำหรับใครนะคะที่สนใจคุณ Levi Brave Act Ver 2B นี้นะคะ ก็ลองไปตามหากันดูได้นะคะ อาจจะแบบใช้เวลานิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะหายากแล้ว แต่ว่าถ้าเจอก็แนะนำให้ซื้อเลย เพราะว่า <laughs> ดีงามพระราม8มากๆนะคะ ถ้าถามว่ามีหิ้งพระอยู่อ่ะ จะเอาตัวไหนไปบูชา ก็คือตัวนี้แหละค่ะ ตัวนี้ต้องเอาไปบูชา ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Levi Brave Act นี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูคลิปกันมาจนถึงตอนนี้ เรายังถือว่าเป็นมือใหม่สำหรับวงการไททันอยู่ ใครมีอะไรแนะนำหรือว่าใครอยากมีอะไรป้ายยาเราก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ คลิปต่อไปจะรีวิวอะไรยังไม่รู้นะคะ ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะ แล้วก็พูดคุยกันได้นะคะในคอมเมนต์ข้างล่าง เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย